กลับเข้าสู่ Music Impression นะครับยังอยู่กับพี่สานะครับพี่สาคุยกันต่อครับ ตอนนี้พี่สา ผมทราบข่าวว่าพี่สากำลังจะมีเพลงประกอบละคร
ใช่ เป็นอะไรที่พี่ไม่คาดฝันอีกแล้วนะคะแต่ก็เป็นของคุณหนึ่งณรงค์วิทย์ณรงค์ฤทธิ์
นะ อืม ครับ อ่า
ใช่ไหมณรงค์วิทย์ณรงค์วิทย์นะคะของ
ณรงค์วิทย์ครับณรงค์วิทย์ครับ
Chandelier Music ชื่อว่าเพลงเธอรักฉันจริงหรือเปล่า
อ๋อผม
ละครชื่อลมซ่อนรัก
ครับ
แล้วพี่ไปเล่าให้คนฟังเขาบอกอ๋อสะท้อนเพลงนี้สะท้อนความรู้สึกนางเอกใช่ไหมคะพี่บอกอืมใช่แต่คือโชคดีเขาไม่เห็นหน้าพี่นะ
อืม
<laughs> นางเอกแบบเด็กมากเลยคือเด็กมากเลยแล้วก็
ครับ
จริงๆพี่ก็คือเอ้ยสักวันหนึ่งเนี่ย10 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เกือบ10 ปีพี่ก็เสียงมันก็เปลี่ยนนะใช่ไหมคะแล้วเขาคุณหนึ่งก็ให้อยากให้พี่ร้องแบบเสียงเหมือนสักวันหนึ่งเนี่ยนะสะท้อนความรู้สึกนางเอกพี่ก็ต้องให้มันใสๆเอาไวบราโต้ทิ้งหมดเลย
อืม อืม ครับ อา
<laughs> ค่ะค่ะพี่ก็เลยเป็นเพลงเนี่ยค่ะชื่อว่าเธอรักฉันจริงหรือเปล่า
อืม
อืมอืม
ต้องรอติดตามนะครับ
ใช่ช่องสาม
เรา on air แล้วรับรองว่าหนังไอ้ละครเรื่องเนี้ยต้องฉายแล้ว นะครับ
<laughs> ใช่ใช่ถูกต้องค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าเปิดไปเจอปุ๊บก็เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่สาร้องนะฮะ
อืมใช่ใช่
ตัวจริงนั่งตรงนี้นะครับ
<laughs> เขาเอารูปพี่ไปใส่ใน MV ตอนหลังอะพี่โอ้ยแทบพี่แบบกุมหน้า
อ๋อมีใส่ด้วยครับพี่
ใช่พี่แบบ please you know วันนั้นที่ไปอัดเพลงพี่ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่กลัวเดี๋ยวคนดูช็อกไง
อ๋อไม่หรอกครับพี่
เพราะว่าเสียง <laughs> ก็ไม่คิดว่าคนร้องจะแก่ขนาดนี้
เดี๋ยวเขาอ๋อไม่หรอกครับพี่เดี๋ยวเขาอาจจะมีแอป
เออ ไม่แน่ใจหวังว่านะคะอืม
แต่งมี Photoshop หน่อยนะครับพี่นะแต่ต้องรอติดตามชมกัน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับทีนี้มาคุยเรื่องงานพี่สาปัจจุบันเนี่ย รับหน้าที่หลายอย่างเลยนะครับ
อ๋อใช่พี่ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งพี่ทำโรงแรมแล้วตอนนี้พี่ทำพี่เป็นประธานสิ่งแวดล้อมของสมาคมโรงแรมไทยอยู่ค่ะ
ได้ครับ ครับครับ
คือหน้าที่พี่ก็พยายามรณรงค์ให้โรงแรมเนี่ยมีการบริหารจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าธุรกิจ
อืม
ท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องพึ่งธรรมชาติใช่ไหมคะ
ครับครับ
พึ่ง resource ของประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์อันนี้พี่ก็ผลักดันอยู่
ครับ
ก็พี่ก็เหมือนกับเป็นจุดเชื่อมระหว่างภาครัฐกับเอกชนด้วยในเรื่องของการโรงแรมอันนี้ก็เป็นงานใหม่พี่ทำมาปีหนึ่งหนักมากแล้วพี่ก็อยากถ้าใครเป็นเจ้าของโรงแรมหรือทำโรงแรมแถวนะที่
อืม ครับ อืม
ก็ช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้โรงแรมพี่สาคือเป็น The School สน
ใช่พี่มีเดอะสุโกศลที่พญาไทใช่ไหมคะมีเดอะสยามที่ริมแม่น้ำตรงตีนสะพานซังฮีที่แบบหรูหรามากเลยมี 39ห้องมีเป็นสวีททั้งหมดเนี่ยนะคะที่ของคนก็จะคิดว่าเป็นโรงแรมน้อย
ครับ อ๋อๆครับ ครับครับ
โรงแรมพี่น้อยใช่ไหมคะบอกอืมอืมใช่
อืม โรงแรมของอา
แต่จริงๆพี่ต้องดีลกับปัญหาค่ะพี่กับแม่
ครับ
anyway ปัญหามันมีทุกที่นะคะมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
anyway ของโรงแรมในการ
ครับ
run โรงแรมที่พัทยาเรามี3แห่งมีสยามเบย์ชอร์ซึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักนะคะเพราะว่าเปิดมาแล้ว
อืม ครับ
40 ปีนะคะ
ครับ
มี The Bay View
อืม
อยู่ใจกลางหาด แล้วก็มีด้านหน้าของ The Bay View ชื่อ Wave เป็น Miami Inspired
อืม
Hip Hotel ค่ะ
อืม
อืมนะ
พี่สาดูแลหมดเลย
จริงๆ แล้วเรามีผู้จัดการแล้วมีนักบริหารที่เป็น professional ดูแลให้นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราเป็น independent group ก็คือเราไม่ได้ให้ chain มา run เรา run เอง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่อง ในภาพใหญ่อะค่ะเรื่องของ development เรื่องของคนเรื่องของอะไรที่มันช่วยพัฒนาให้โรงแรมมันเดินหน้าไปได้และอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะคู่แข่งเยอะมากแล้วก็คนเปิดโรงแรมกันเป็นว่าเล่น
อืม อืม โอ้ใช่ครับพี่ ตอนนี้ทำไมโรงแรมมันเยอะจังเลยพี่ นะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ว่าน่า
ประมาณช่วง10ปีหลังในโรงแรมจะเยอะมากเลย
จะมีโซนนิ่งหรือน่าจะมีการควบคุมนะคะตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็คือโรงแรมที่เปิดโดยไม่รับใบอนุญาตเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับ อืมพวกนี้จะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยตามมานะครับ
อืม ใช่อืมใช่ถูกต้องค่ะ
การบำบัดการบำบัดน้ำบำบัดหลายๆอย่างนะครับ
ใช่มันบัดน้ำเรื่องขยะเรื่องของพลังงานเนี่ยหลักๆคือพลังงานขยะแล้วก็น้ำเนี่ยค่ะ
ขยะอีกนะครับ ใช่ครับ อืมเพราะธุรกิจท่องเที่ยวก็กำลังเติบโต
อืม ใช่บางทีเติบโตเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะอยากมันต้องเติบค่อยๆเติบโตแล้วค่อยๆขยายตัวนะคะอืม
นะครับ ครับ อืมคือตอนนี้โรงแรมในกรุงเทพเนี่ยเยอะมาก10ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้มันโอ้โฮมันผิดกันเยอะเลยครับตึกมัน
<laughs> ก็เราก็ถึงซวยไงแบบคือ rate average rate เราเนี่ยอาจจะในอาเซียนเนี่ยอาจจะลำดับที่9นะคะก็คือ
ครับ
average rate ของโรงแรม
อาเซียนนะครับอันดับที่9เลยเหรอครับ
ใช่ประมาณนั้นนะคะในเอเชียเนี่ยคือน้อยที่สุดอาจจะมีแค่รู้สึกกัมพูชามั้งที่
ครับ
average rate น้อยกว่าเราที่อื่นเข้าไปแล้วเพราะว่าเราในการแข่งขันสูงคือมี oversupply ในเรื่องนี้ไงคะ
อื ม ครับ
rate ก็เลยดันขึ้นยากยกเว้นที่สมุยภูเก็ตนี่โอเคแต่ที่กรุงเทพเนี่ย
อืม อืมครับ
ยากนิดนึงนะคะอืม
อืม ครับผม ครับก็ มีคำถามของรายการครับพี่สานะครับ
อืม
วันนี้พี่สามา Music Impression
อือฮึ
ผมอยากให้พี่สานิยามคำว่า Music Impression ของพี่สาครับ
Music Impression นะคะ
<chuckles> ครับ
อืม ก็คือเหมือน music ก็คือศิลปะใช่ไหมก็คือศิลปะเนี่ยสร้างโลกพี่ว่านะเพราะว่า
ครับ
คือเวลาเราทำธุรกิจเราอยู่ในโลกของความจริง <laughs> ทั่วๆไปเนี่ยบางทีเราต้องอยู่ในกรอบใช่ไหม
ครับ
แต่บางที ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่มันอยู่มันไม่ใช่แค่งานมันมีเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรัก
ครับ อืม
เรื่องของความการให้การรับเรื่องของหลายๆอย่างที่มันทำให้ชีวิตเนี่ยมีค่าและมีความหมายขึ้น
ครับ ครับ
และ music ก็เป็นส่วนสำคัญ
อืม
ที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย
ครับ
นะคะอย่างเวลาเรา sad หรือว่าเราเครียดเราฟังเพลงบางทีพี่ปล่อยเลยฟังเพลงอยู่ในรถปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
<laughs> มันเหมือนกับมันสามารถที่จะ
ปลดปล่อยเราได้นะ
ปลดปล่อยแล้วทำให้พี่แบบ
ครับ
พาพี่ไปในอีกโลกหนึ่งได้นะคะ
อืม ถ้าเราเค
มันก็มีความหมายสำหรับพี่มากนะ
รียดๆก็เราก็เปิดฟังเปิดเพลงฟังมันก็จะลดอารมณ์ตรงนั้นลงมานะครับ
ใช่ใช่ ใช่คือชีวิตมันไม่มัน humanity คือมันคืออารมณ์
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับพี่โอ้โฮวันนี้ แหมซาบซึ้งครับพี่
อืม <laughs>
<laughs> ผมมี เซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง
ค่ะ
อา นี่ครับ
อื
อืม
มสวยมากเลยให้กำลังใจพี่มากเลย
คุณผู้ชมทางบ้านดูนิดหนึ่งครับ
<laughs> ยังพอไหว
<laughs> นะครับ รูปนี้เราไปถ่ายแล้วก็เราก็
เออขอบคุณมากเลยค่ะไม่ได้เชื่อเลยพี่ชอบมากเลยธรรมชาติมากเลยอะค่ะอ่าฮะ
รีบวิ่งไปพรินต์เลยเหงื่อแตกเลยครับพี่ <laughs> ครับผม ขาดแต่ลายเซ็น
โอ้พี่จะได้ก๊อปปี้ไหมคะเนี่ย
ของพี่สาครับ นะครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
โอเค
ให้พี่สาเซ็น เพื่อเป็น ที่ระลึกให้กับรายการนะครับว่าพี่สามาเยี่ยมเยือนรายการ Music Impression นะครับ
ภาษาไทย
อ๋อครับพี่
มีดอกไม้ด้วย
อืม โอ้โฮครับ แหมวันนี้ทางรายการก็ เต็มอิ่มประทับใจจริงๆครับพี่สาร้องเพลงเพราะมาก
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้เกียรติพี่นะคะ
นะครับแล้วก็ เสียสละเวลาให้ผมนะครับ
อื
โอ้โฮวันนี้จริงๆพี่สานี่งานก็ค่อนข้างรัดตัวนะครับ
ม ใช
ดูจากคิวตารางงานแล้ว
่
ก็ยังให้
<chuckles>
เกียรติน้องนะครับให้เวลาน้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยเพื่อดนตรีเนาะเพื่อ music นะคะแล้วก็เพื่อความรักเพื่อให้ทุกคนมีความสุข
นะครับมาร่วมกัน อาครับ นะครับ โอ้โฮครับครับพี่นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณพี่สามากครับ
ใช่ไหมคะ ด้วยความยินดีค่ะ
ครับผม ทิ้งท้ายกันนะครับพี่สามีหนึ่งเพลงนะครับเพราะๆนะครับไปฟังเพลงจากพี่สากันแล้วก็พักโฆษณาแล้วก็กลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
My funny Valentine, sweet comic Valentine, you make me smile with my heart. Your looks are laughable, unphotographable, yet you're my favorite work of art. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak? When you open it to speak, are you smart? Don't change your hair for me, not if you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day is Valentine's Day.
Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Are you smart? Don't change your hair for me, not if you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day is Valentine's Day. Oh, I need you, baby. Oh, yeah. Ooh, yeah. Do, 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 do. La, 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 la. I love you, baby. My Valentine, my Valentine. Ooh, yeah. Each day is Valentine's Day.